สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ น้าหลานเราไปเที่ยววัดกันนะครับ วันนี้ออกจากบ้านสวนคุณกรณ์กัน วันนี้ไปเที่ยวหลายที่เลยครับ ไปดูกันว่าวันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ
วันนี้เรา ไปทัวร์นะ ทัวร์กาฬสินธุ์
ไปหาหลวงพ่อ
ไปไหนนะ
ไปหาหลวงปู่ศิลา
เก๋ๆสงกรานต์เดินทางโดยคุณณนีนะฮะ นี่อยู่ที่บางจาก ไปกับรถคันนี้กัน
เราเดินทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เราไปสถานที่แรกก็คือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกันนะครับ
นี้จอดรถเรียบร้อยด้านหลังนะฮะมาถึงแล้ว
ซึ่งพอไปถึงนะครับ เราก็จะเข้าไปจอดรถบริเวณด้านหลังของธรรมอุทยานเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะไม่ต้องเสียค่าจอดนะครับ แต่ถ้าใครสะดวกอยากจะจอดด้านหน้านะครับ ก็สามารถจอดได้นะครับ อันนี้เราเดินเข้าจากด้านหลังนะครับ ซึ่งบริเวณด้านหลังที่เราเข้าไปนะครับ ก็จะมี วัตถุมงคลต่างๆนะ ก็ จะมีให้เราร่วม สามารถที่จะ บูชาได้นะครับ ไปเป็นที่ระลึกเนาะ หลายๆอย่างเลย หรือว่ามีจุดทำบุญต่างๆ มีจุดสำหรับสักการะบูชานะครับต่างๆ อยู่ด้านหลัง มีจุดถวายผ้าไตรนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นวันสงกรานต์ก็จะมีจุดสำหรับ การสรงน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่สรงน้ำเราก็จะต่อคิวกันนะครับ เป็นรูปปั้นเหมือนนะครับ
ต่อแถวส่งน้ำนะครับ
ผู้คนที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็แวะเวียนมาเยี่ยมชม แล้วก็ร่วมกันทำบุญมากมาย หลากหลายช่วงอายุเลยนะครับ เรียกได้ว่าแรงศรัทธามีกันมากทีเดียวนะครับ ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะเนื่องด้วยเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยเนาะ แอบเห็นหลายๆคนก็มาจากทางร้อยเอ็ดก็มี เพราะว่าตอนที่ขากลับไปแวะทานข้าวก็ไปเจอกันอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็น เรื่องดีๆนะครับ ด้วยอานิสงส์บุญเนาะทำให้เราได้เจอกัน อันนี้จะเป็นจุดที่ เหมือนกับว่าจะเป็นการ อธิษฐานแล้วก็เสี่ยงทายนะครับ ว่าสิ่งที่อธิษฐานว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ถ้าสำเร็จดังใจหมายก็อธิษฐานให้ยกขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนจะ ยกกัน2รอบเนาะ รอบแรก แล้วก็รอบที่2นะครับ มีคนต่อคิวค่อนข้างมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากๆนะครับ จะเป็นพระพิฆเนศผมก็แอบถ่ายรูปไปหลายรูปเลย เป็นพระพิฆเนศที่สวยมากเลยนะครับ และจุดถัดขึ้นมาด้านหน้าก็จะมีพญานาคคู่นะครับ อยู่ด้านหน้าก็เป็นงานประติมากรรมที่สวยมากๆเหมือนกันนะครับ ในศาลาตรงบริเวณนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ และมีอีกหลาย ๆ จุดเลยนะครับที่สามารถจะเข้าไปสักการะได้ แม้กระทั่งตัวสวนดอกไม้ต่าง ๆ เนี่ยผมประทับใจมากเลยนะครับ เพราะว่า จัดได้สวยมากแล้วก็ร่มรื่นมากดอกไม้แต่ละต้นนี่ผมยืนชมแล้วก็อิ่มเอมใจไปด้วยเนาะเรียกว่ามาทำบุญครั้งนี้มากับคุณน้านะครับ น้านีแล้วก็น้าออนนะครับก็อิ่มเอมใจกันไปทุกๆคนด้วย แรงศรัทธาด้วยนะครับด้วย บรรยากาศต่างๆที่มันเอื้ออำนวยนะครับเรียกว่าสวยงามชื่นจิตชื่นใจมากๆเลยนะครับ ลองมาเที่ยวชมกันได้นะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งก็ออกไปทางเส้น กำมะลาไสยนะครับก็ไม่ได้ไกลมากนะถ้าจากที่ผมอยู่ก็คือร้อยเอ็ดนะครับก็เดินทางไปประมาณ50 กิโลนิดๆนะครับก็กำลังดีผมว่า อันนี้ก็จะเป็นจุดรูปปั้นเหมือนนะครับจริงๆจะมีอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับอยู่สองฝั่งถนนแต่ว่าพอดีตอนไปเนี่ยมันเป็นช่วงเที่ยงพอดีอากาศค่อนข้างร้อนเราเลยไม่ได้ข้ามฝั่งไปนะครับ นี่ให้ชมบรรยากาศนะครับ
นี่เราไปวัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือ เราอยู่แถวไหนนะ น่าจะเกือบจังหันแล้วเนาะ จังหันแล้วนะครับ มุมนี้ไม่หรอกหรอมุมนี้
สถานที่ต่อไปนะครับเจดีย์มหามงคลบัวเนาะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นทางผ่านขากลับของเราครับ
ตอนนี้ก็ มาแวะที่ มหาเจดีย์มงคลบัวนะฮะ แวะมาถ่ายรูป แดม มีปลาเยอะเลย
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนานะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแวะกันมาได้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับอยู่เส้นรอบบายพาส
นี้เป็นปลาอยู่ตรง หน้ามหาเจดีย์ มงคลนะครับ
จากการไปเที่ยวนะครับ
น้องเบียดมากเลยไม่เป็นไรครับให้เลย
ทั้งสองที่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ประทับใจเลยคือทั้งสองสถานที่มีการจัด
ให้เลย ผมถ่ายวิดีโอ
สถานที่บรรยากาศต่างๆได้อย่างร่มรื่นต้นไม้สวยงามมันทำให้นอกจากที่เราจะได้ไปสักการะบูชานะครับสิ่งต่างๆนะครับได้ทำบุญแล้วเนี่ยมันยังทำให้เรารู้สึกแบบชื่นจิตชื่นใจครับรู้สึกเย็นตาเย็น้ใจไปด้วยนี่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่แบบ
โอ้ โหขึ้นมาข้างบนเลย โอ น้องซ่อนถูกเบียด
จัดสถานที่ต่างๆด้วยต้นไม้ต่างๆที่มันร่มรื่นแล้วก็สวยงามทำให้
มันตัวใหญ่อยู่นะ
ทริปการเที่ยววัดในครั้งนี้เนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะ
เปียก
พรุ่งนี้
ครับ
ต้องกินพรุ่งนี้หรือเปล่าวะ เนี่ยหัวโตหมด
มหาเจดีย์ มงคลบัว ก่อนกลับบ้านนะฮะเราแวะบ้านนวานนะฮะเราได้นี่ มัมเบอรี่ลูกหม่อน ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวให้ดูต้นนะฮะคุณพระมันแบบ โอ้ คือแบบ เยอะมาก แล้วเราก็เด็ดอันสุกมาเรียบร้อยแล้วมาทานนะฮะ เลิศ เดี๋ยวให้ดูมันคือต้นหม่อนนะคนอีสานเรามักจะปลูกต้นหม่อนไว้เอาไว้ทำไหมเพราะว่าใช่ไม่เราเอาใบมันอะให้พวก ตัวอะไรนะ หนอนไหม ให้กิน ใช่ นี่คือจากต้นเดียวนะ ดูลูกมันนะ
เยอะแล้วนะยายจะตัดให้มันโตใหม่อ่ะ
โอ้ อร่อยมากเลย นี่เราแวะมาดูบ้านนวานนะฮะ สวนเกษตรน้อยๆในเมืองของเรา มีกบด้วยเหรอ
บ่อนี่เอาน้ำใช้หรือเปล่าเนี่ย
ก็บอกเอาไว้นะ จะมีกบ พวกกบเล็ก
สาบ่อปลา
ยายเพิ่งมันตัวที่มันตัวเล็กๆอยู่ มีมัมมารี่ด้วยประเด็น
อ๋อตรงนี้ก็มี
โอ้ย อันนี้คือจุดที่คุณจะเอามดแดงมา
แล้วมันติดไหมครับ มดแดง
หนีหมดแล้ว
หายหมดเลย
มันตายหมดเพราะว่าฝนนี่แหละ
เอาแก้วนี้ค่ะเอาแก้วแล้วมา
หนีหมดเลย
นี่ก็มะขามนะฮะ
มันตายเพราะฝน
แล้วก็ ขากลับบ้านนะครับก่อนจะถึงบ้าน นี่ เราแวะมาเอามะม่วงแรดนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดู แรดจริงๆนะ ไหนล่ะ ต้องดูอันที่มันมีหนอ มะม่วงแรด ต้นอะไรนะฮะ
ยอมครับ
พยอมยักษ์ใหญ่มาก
ยอมเก่าแก่มีต้นนี้กับต้นนู้น โอ้เนี่ยขายให้พวกไม้ร้อน นั่นต้นกระบอกนะ ขายให้พวกไม้ร้อน นั่นน่ะกระบอกนะคุณเนี่ย นี่ต้นกระบอกน่ะสวยกว่า300,000ต้นนั้นน่ะ นั่นน่ะนนทรี นั่นอย่างใหญ่เลยน่ะ
อันนี้ เราก็ เก็บมะม่วงได้แล้วนะฮะ หมดเต็มเลย อยู่แถวนี้แหละ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณน้านีกับน้าออนมากเลยนะครับ ที่วันนี้พาไปเที่ยวหลาย ๆ ที่เลย ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจ สวัสดีครับ